สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์กบกุญแจชีวิต ผู้ช่วยแก้ไขปัญหาชีวิตด้วยกุญแจแห่งดวงดาว ในช่วง รู้ทันดาว รู้ทันดวงกับอาจารย์กบ กับอิทธิพลของดาวมฤตยูที่ทำการยกย้ายราศีว่าจะส่งอิทธิพลเช่นไรกับชาวราศีพฤษภกันบ้างค่ะ โดยในวันที่ 8 มีนาคมของปี 2566 ที่ผ่านมานี้นะคะ โดยอ้างอิงตามปฏิทินสุริยญาติของไทยค่ะ ดาวมฤตยูนั้นได้เดินโคจรยกย้ายราศีจากราศีเมษเข้าสู่ราศีพฤษภนะคะ โดยเดินโคจรยกย้ายราศีในเวลา 21:44 น.แล้วก็จะอยู่ในราศีพฤษภไปแบบยาวๆเป็นเวลาเกือบ 7 ปีเลยละค่ะ โดยจะอยู่ไปจนถึงวันที่ 18 กรกฎาคมของปี 2572 เลยนะคะ สำหรับท่านที่มีเวลาจำกัดค่ะ ท่านสามารถเลื่อนคลิปไปฟังบทสรุปในช่วงท้ายคลิปได้เลยนะคะ โดยในช่วงท้ายคลิปนั้น อาจารย์กบก็ได้สรุปไว้แล้วค่ะว่าสำหรับชาวราศีพฤษภที่จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับดวงชะตา เหตุเนื่องจากดาวมฤตยูนั้นเดินจรทับดวงชะตาของท่าน จะส่งอิทธิพลเช่นไรกันบ้างนะคะ และสำหรับท่านที่มีเวลานะคะ เรามาทำความรู้จักกันกับดาวมฤตยูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ดาวมฤตยู หรือที่เราเรียกกันว่าดาวยูเรนัสนะคะ ได้ถูกค้นพบโดยนักดนตรีชาวเยอรมันค่ะ ซึ่งต่อมานักดนตรีชาวเยอรมันคนนี้ก็ได้กลายเป็นนักดาราศาสตร์หลวงของประเทศอังกฤษไปนะคะ โดยท่านมีนามว่าท่านเซอร์วิลเลียมเฮอร์เชลค่ะ จากนั้นนักโหราศาสตร์ชาติตะวันตกนะคะ ก็ได้เริ่มนำดาวยูเรนัสหรือว่าดาวมฤตยูเนี่ยมาใช้กับวงการโหราศาสตร์ แล้วก็ได้แพร่หลายเข้ามาสู่ประเทศไทยในช่วงรัชกาลที่ 3 ถึงรัชกาลที่ 4 ค่ะ โดยท่านหมื่นพรหมสมพัฒสอนท่านได้นำดาวมฤตยูมาใช้ในวงการโหรไทยค่ะ แล้วก็ใช้แทนด้วยสัญลักษณ์เลข 0นะคะ ในการนำมาใช้นั้นก็ถือว่าดาวมฤตยูนั้นสามารถทำนายทายทักได้อย่างแม่นยำ จนเป็นที่ยอมรับมาจนถึงยุคปัจจุบันค่ะ ดาวมฤตยูนั้นถือเป็นดาวบาปประเคราะห์นะคะ ถือเป็นดาวอากาศธาตุอีกด้วยค่ะ แสดงออกในเรื่องของความลึกลับซับซ้อน ความประหลาด ความวิปริต ความอาเพศ รวมไปจนถึงสิ่งที่เกิดขึ้นก็มักจะหาสาเหตุไม่ค่อยได้อีกด้วยนะคะ แล้วก็เป็นดาวที่เคลื่อนไหวช้าค่ะ จะสถิตอยู่ราศีละ 7 ปี และกว่าที่จะโคจรมาครบรอบจักรราศีนะคะ ก็ต้องใช้เวลาถึง 84 ปีกันเลยทีเดียว ดังนั้นในชั่วชีวิตหนึ่งของบุคคลค่ะ ส่วนใหญ่นะคะ ดาวมฤตยูก็มักจะผ่านการทับดวงชะตากันเพียงแค่ครั้งเดียวค่ะ ยกเว้นว่าบางท่านที่มีอายุยืนยาวมากกว่า 84 ปีนะคะ ก็อาจจะเป็นไปได้ค่ะ ว่าดาวมฤตยูอาจจะวนมาทับดวงชะตาของท่านเป็นครั้งที่ 2 ค่ะ สำหรับดาวมฤตยูนั้นก็จะมีกำลังมากในเรือนราศีธาตุไฟนะคะ โดยครูท่านให้เปรียบเสมือนว่าดาวมฤตยูอยู่ในเรือนราศีธาตุไฟก็ได้ตำแหน่งอุดค่ะ แล้วก็จะมีกำลังมากในเรือนราศีธาตุลมอีกด้วยนะคะ โดยครูท่านก็ยกให้ดาวมฤตยูในเรือนราศีธาตุลมนั้นได้ตำแหน่งเกษตรค่ะ แล้วก็ดาวมฤตยูจะมีกำลังลดลงนะคะ เมื่ออยู่ในเรือนราศีธาตุดินแล้วก็เรือนราศีธาตุน้ำ โดยในเรือนราศีธาตุดินนั้นเปรียบเสมือนกับดาวมฤตยูได้ตำแหน่งนิจค่ะ แล้วก็ในเรือนราศีธาตุน้ำก็เปรียบเสมือนว่าดาวมฤตยูได้ตำแหน่งประค่ะ และเนื่องมาจากดาวมฤตยูนั้นถือเป็นดาวที่ค้นพบขึ้นมาใหม่นะคะ ดาวมฤตยูก็จึงไม่ได้มีเรือนเกษตรเป็นของตนเองเช่นดาวดวงอื่นๆค่ะ แต่ก็มีนักโหราศาสตร์กลุ่มใหญ่นะคะ ได้กำหนดให้ดาวมฤตยูนั้นเข้าครองเรือนเกษตรในเรือนราศีกุมค่ะ แล้วก็อาจารย์กบเองก็จะใช้วิธีการพยากรณ์ในรูปแบบนี้เช่นกันนะคะ โดยให้ดาวมฤตยูนั้นครองเรือนในเรือนเกษตรราศีกุมนั่นเองค่ะ อีกทั้งดาวมฤตยูนั้นก็ยังมีนิยามในทางโหราศาสตร์ว่า ภัยอาเพศให้ทายมฤตยู จึงเชื่อกันว่าดาวมฤตยูนั้นเป็นเทพเจ้าแห่งความตาย อีกทั้งยังเป็นเทพเจ้าแห่งการเปลี่ยนแปลง แล้วก็ยังเป็นเทพเจ้าแห่งการทำลายล้างอีกด้วยนะคะ โดยมักจะทำลายล้างสิ่งเก่าแล้วก็สร้างสรรค์สิ่งใหม่ขึ้นมาค่ะ ซึ่งในช่วง 7 ปีต่อจากนี้ไปนะคะ ดาวมฤตยูนั้นได้ยกย้ายเข้าเรือนการเงินของดวงโลกแล้วก็ดวงเมืองค่ะ จึงมีแนวโน้มว่าเศรษฐกิจของโลกและก็เศรษฐกิจของเมือง อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปจนเราคาดไม่ถึงเลยล่ะค่ะ ทั้งในด้านดีแล้วก็ในด้านร้ายเลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นอาจจะเกิดภาวะเงินเฟ้อ เกิดภาวะข้าวยากหมากแพง จนเดือดร้อนกันไปทั่วโลกเลยล่ะค่ะ หรือว่าบางประเทศอาจจะเกิดปัญหาเศรษฐกิจอย่างหนัก หรือว่าธุรกิจใหญ่ๆระดับโลกอาจจะถึงขั้นล้มละลายกันไปเลยค่ะ อีกด้านหนึ่งนะคะ ก็อาจจะหมายถึงมีบางประเทศ หรือว่าบางธุรกิจอาจจะรุ่งเรืองขึ้นมาแบบคาดไม่ถึงก็ได้เช่นกันค่ะ อีกทั้งระบบการเงินการธนาคาร ตลาดทุน รวมไปจนถึงผลิตภัณฑ์ทางการเงินอื่นๆ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปค่ะ หรือว่ารูปแบบการใช้เงินแบบเดิมๆอาจจะเปลี่ยนไป ซึ่งตอนนี้เราก็อาจจะพอมองเห็นภาพคร่าวๆว่าเงินอิเล็กทรอนิกส์นั้นก็ได้รับความนิยมมากขึ้นค่ะ หรือบางทีอาจหมายถึงเงินในรูปแบบไฮเทคเทคโนโลยีต่างๆ ในรูปแบบอื่นที่อาจจะเข้ามาแทนที่ก็เป็นไปได้นะคะ สำหรับดาวมฤตยูนั้นเมื่อเดินโคจรถึงดวงชะตานะคะ มักจะให้โทษมากกว่าให้คุณค่ะ และเมื่อถึงคราวที่ดาวมฤตยูจะให้คุณนะคะ ก็จะให้คุณอย่างเต็มที่เช่นกันค่ะ โดยการให้คุณและก็ให้โทษของดาวมฤตยูนั้น ก็ใช่ว่าจะให้คุณหรือว่าให้โทษกันตลอดทั้ง7ปีที่ครองเรือนนะคะ โดยส่วนใหญ่นั้นดาวมฤตยูก็จะแสดงอิทธิพลในช่วงแรก ที่ดาวได้ยกย้ายราศีค่ะ ทั้งย้ายเข้าแล้วก็ย้ายออกเลยนะคะ ประดุจดั่งพญาวิหกค่ะ เมื่อจะโผบินจากกิ่งไม้หนึ่งไปสู่อีกกิ่งไม้หนึ่ง ก็ย่อมทำให้มีแรงสั่นสะเทือนทั้งกิ่งไม้เก่าแล้วก็กิ่งไม้ใหม่นั่นเองค่ะ และหากท่านพอจะมีความรู้ในทางโหราศาสตร์อยู่บ้าง ท่านอาจจะดูได้จากตรียางของดาวมฤตยูในดวงกำเนิดค่ะ ว่าดาวมฤตยูในดวงกำเนิดนั้นอยู่ในตรียางใดนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ดาวมฤตยูในดวงกำเนิดอยู่ในตรียางที่1ก็แสดงว่าท่านอาจจะได้รับคุณหรือว่าได้รับโทษจากดาวมฤตยูเร็วหน่อยค่ะ คืออาจจะได้รับในช่วง 1-2 ปีแรกที่ดาวมฤตยูเข้าครองเรือนนะคะ และหากดาวมฤตยูในดวงกำเนิดของท่านอยู่ในตรียางที่3ก็แสดงว่าท่านอาจจะได้รับคุณหรือว่าได้รับโทษจากดาวมฤตยูช้าหน่อยค่ะ คืออาจจะเป็นในช่วงปีที่6ถึงปีที่7ที่ดาวมฤตยูเข้าครองเรือนเป็นต้นค่ะ สำหรับผู้ที่มีดาวมฤตยูถึงดวงชะตาในดวงกำเนิดนะคะ ก็มักจะเป็นคนที่มีความกระตือรือร้นสูงค่ะ เป็นพวกที่คิดเร็วทำเร็ว ชอบประดิษฐ์คิดค้นอะไรใหม่ๆ จะไม่ชอบความซ้ำซากจำเจ เป็นพวกที่มีเสน่ห์ดึงดูดสูง หงุดหงิดง่าย รักอิสระ มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง บางท่านก็อาจจะถึงขั้นดื้อรั้นดันทุรังกันเลยนะคะ และส่วนใหญ่ชอบอะไรเกลียดอะไรนั้น ก็มักจะเป็นไปอย่างปุบปับฉับพลันค่ะ ถ้าตั้งใจทำอะไรสักอย่าง ก็จะตั้งใจอย่างหลงไหลทุ่มเท และเวลาเบื่อนะคะ ก็จะทิ้งไปเสียเฉยๆเลยละค่ะ อีกทั้งยังมีความเป็นอัจฉริยะอยู่ในตัวเองอีกด้วยนะคะ ส่วนใหญ่คนที่มีดาวมฤตยูถึงดวงชะตาก็จะมีซิกเซนส์ที่ดีค่ะ มักจะชอบออกแนววิทยาศาสตร์ ดาราศาสตร์ บางท่านก็ชอบในเรื่องของศาสตร์ลี้ลับเร้นลับนะคะ หรือบางท่านก็ชอบในเรื่องของโหราศาสตร์ แล้วก็เชื่อในเรื่องของโชคลาง เชื่อในเรื่องของโลกต่างมิติ บางท่านก็ชอบทำฌานสมาธิ บางท่านก็ชอบออกแนวในเรื่องของนอกโลกหรือว่ามนุษย์ต่างดาวกันไปเลยค่ะ สำหรับการทายดวงของอาจารย์กบนะคะ เน้นทายดวงที่ลัคนาราศีเกิดค่ะ และหากท่านไม่ทราบลัคนาราศีเกิดนะคะ ก็พออนุโลมให้ใช้ราศีของช่วงวันที่เกิดดูได้เช่นกันค่ะ ทีนี้เรามองย้อนกลับไปในช่วงเวลาประมาณ 7 ปีที่ผ่านมา โดยเริ่มตั้งแต่ราวๆประมาณปี 2559 นะคะ ดาวมฤตยูนั้นก็เดินโคจรเข้าเรือนวินาศของชาวราศีพฤษภค่ะ ซึ่งเรือนวินาศนั้นก็หมายถึงความเสียหาย ความผิดพลาด หมายถึงการล้มละลาย การทรยศหักหลัง หมายถึงศัตรูลับๆ หมายถึงความอึดอัดใจ หมายถึงการสุรุ่ยสุร่าย การแก้ปัญหา หมายถึงความลับที่ไม่อาจจะเปิดเผย การพลิกแพลง รวมไปจนถึงการต่างประเทศค่ะ จึงส่งผลให้ในช่วงเวลาประมาณสัก7ปีที่ผ่านมานะคะ ก็ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมากมาย ทั้งวิถีชีวิตโดยรวมแล้วก็ในเรื่องของกิจกรรมการงานค่ะ โดยชาวราศีพฤษภบางท่านก็งานหนักนะคะ บางก็ตกงาน บางก็ทำงานไประแวงไปว่าจะโดนจิ้มรายชื่อให้ออกไปเมื่อไหร่ บางก็โดนแทงข้างหลัง บางก็โดนเลื่อยขาเก้าอี้ จนตกจากตำแหน่งหน้าที่การงานค่ะ บางก็มีคำสั่งให้โอนย้ายไปต่างจังหวัดหรือว่าต่างประเทศแบบไม่ทันได้ตั้งตัว บางก็เปลี่ยนงานย้ายงานไปหลายรอบกันเลยในช่วง7ปีที่ผ่านมา บางหาเงินได้มาก แต่กลับเก็บไว้ไม่ได้นะคะ ต้องหมดเปลืองไปกับสารพัดสิ่งอย่างเป็นต้นค่ะ เรียกว่าในช่วง7ปีที่ผ่านมานั้น ชาวราศีพฤษภโดยส่วนใหญ่ก็โดนมาหนักเหมือนกันนะคะ และท่านควรกราบเบญจางคประดิษฐ์งามๆให้กับตัวเองสัก3ครั้งเลยค่ะ ที่ท่านต่อสู้จนผ่านเรื่องราวต่างๆมาได้ และอะไรก็ตามค่ะ ที่ไม่ทำให้ท่านตาย มันจะทำให้ท่านโตนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าในช่วงเวลาประมาณ7ปีถัดจากนี้ไป ดาวมฤตยูนั้นจะส่งอิทธิพลเช่นไรกับดวงชะตาของท่านกันบ้างนะคะ สำหรับชาวราศีพฤษภนั้น ดาวมฤตยูก็เปรียบเสมือนเป็นดาวเจ้าเรือนการงานของท่านนะคะ เดินโคจรมาทับดวงชะตาค่ะ ก็เปรียบดั่งว่าเป็นงานทับตัวท่านนั่นเอง จึงมีแนวโน้มว่าชาวราศีพฤษภโดยส่วนใหญ่ก็จะงานหนักทั้งงานราษฎร์และก็งานหลวงเลยนะคะ อีกทั้งดาวมฤตยูนั้นยังมีความหมายในเชิงของการเปลี่ยนแปลงอีกด้วยค่ะ ดังนั้นการงานของท่านจึงมีแนวโน้มที่จะเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะคะ รวมไปจนถึงเรื่องอื่นๆในชีวิตของท่าน ก็มีแนวโน้มที่จะเปลี่ยนแปลงด้วยเช่นกันค่ะ โดยภายใน7ปีนะคะ อาจจะมีเรื่องราวที่ท่านต้องตัดสินใจครั้งสำคัญเข้ามาเป็นบททดสอบ โดยทั่วไปค่ะ ในชีวิตของคนคนหนึ่ง ก็อาจจะมีเรื่องราวใหญ่ๆที่ต้องตัดสินใจเพียงแค่ไม่กี่ครั้งนะคะ แล้วก็ความลังเลไม่กล้าตัดสินใจของท่าน เรียกว่าอาจจะเป็นฆาตกรตัวร้าย ที่ทำให้ชีวิตของท่านหยุดนิ่งอยู่กับที่ และเมื่อใดก็ตามค่ะ ที่ชีวิตหยุดนิ่ง นั่นก็หมายถึงท่านกำลังเริ่มถอยหลังนะคะ โดยการเปลี่ยนแปลงนั้นก็จะทำให้ชีวิตของท่านเติบโตมากขึ้น ยกตัวอย่างเช่น การเปลี่ยนแปลงจากนักศึกษาที่ต้องพึ่งพาครอบครัว กลายเป็นคนในวัยทำงานเต็มตัว ที่สามารถพึ่งพาอาศัยตนเองได้ แล้วก็ยังทำให้ท่านมีอิสระในการใช้ชีวิตมากขึ้นอีกด้วยนะคะ สำหรับคนโสดค่ะ ก็มีเกณฑ์จะได้คู่ครองนะคะ มีเกณฑ์ที่จะสร้างครอบครัว หรือสำหรับท่านที่แต่งงานไปแล้วเนี่ย ก็อาจจะมีบุตรไว้สืบสกุลค่ะ ส่วนท่านที่มีคนรักคู่ครองบางกลุ่มนะคะ อาจจะรู้สึกอยากมีอิสระ แล้วก็อยากจะกลับมาเป็นโสดอีกครั้งก็เป็นไปได้ค่ะ สำหรับดาวมฤตยูนั้นก็อาจจะส่งผลให้โทษในเรื่องของการงานอยู่บ้างนะคะ ยกตัวอย่างเช่นการงานของท่านอาจจะเป็นปัญหา อาจจะมีงานหนัก งานเครียด หรือว่างานกดดันท่านทำให้ท่านอยากจะมีอิสระนะคะ แล้วก็อยากจะออกมาจากความกดดันเหล่านั้น จึงมีเกณฑ์ที่จะต้องเปลี่ยนแปลง เช่นการโยกงาน ย้ายงาน หรือว่าเปลี่ยนแปลงที่อยู่ หรือว่าเปลี่ยนแปลงในเรื่องของภูมิลำเนา บางท่านค่ะ อาจจะเคยใช้ชีวิตอยู่ในต่างประเทศ ก็อาจจะย้ายกลับมาภูมิลำเนาเดิมนะคะ หรือว่าสำหรับบางท่านเนี่ยอาจจะย้ายไปอยู่ต่างประเทศเลยก็ได้ หรือบางท่านอาจจะตัดสินใจ Early Retire ก่อนวัยเกษียณ เพราะว่างานมันเครียดมันกดดันมากเป็นพิเศษ เลยอยากจะปลดปล่อยตัวเองออกมาจากการทำงานก็เป็นไปได้ค่ะ ในด้านดีนะคะ ก็มีแนวโน้มว่าการงานของท่านจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น เช่นสำหรับบางท่านอาจจะมีโชคฟลุกทางด้านการงานแบบที่ท่านเองก็คาดไม่ถึงค่ะ ท่านที่ทำงานประจำนะคะ ท่านก็มีเกณฑ์ที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง สำหรับท่านที่ทำธุรกิจการค้า ก็มีแนวโน้มที่จะได้โอกาสใหม่ๆในการทำการค้าค่ะ ซึ่งอาจทำให้ท่านซื้อง่ายขายคล่อง หรือว่าหยิบจับทำอะไรเป็นเงินเป็นทองได้มากขึ้นอีกด้วยนะคะ และบางท่านธุรกิจการค้าอาจจะเกิดปัญหาค่ะทำให้ท่านต้องปรับเปลี่ยนสินค้าและบริการนะคะ หรือว่าปรับเปลี่ยนในเรื่องของช่องทางการจัดจำหน่ายขึ้นมาใหม่ทำให้ท่านได้เจอโอกาสใหม่ๆ แล้วก็อาจทำให้รายได้ของท่านมีมากขึ้นกว่าเดิมอีกด้วยนะคะ และสำหรับบางท่านที่ถูกกดดันจากการทำงานหรือว่าถูกความเครียดในเรื่องงานเข้ามาบีบคั้นนะคะทำให้ท่านต้องออกจากงาน แล้วมาเริ่มทำธุรกิจของตัวเอง ความเจริญรุ่งเรืองอาจจะบังเกิดขึ้นได้จนถึงขั้นต้องอุทานมาในภายหลังว่า รู้อย่างนี้เนี่ย ท่านคงจะออกจากงานมาทำเองไปนานแล้วก็เป็นไปได้ค่ะ อีกนัยหนึ่งนะคะ ดาวมฤตยูนั้นเดินจรทับดวงชะตาของท่าน ก็อาจจะให้โทษในเรื่องของสุขภาพพลานามัยได้ค่ะ หรืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของรูปร่าง จากคนที่เคยรูปร่างดีนะคะ เพราะท่านได้ควบคุมอาหารการกินได้ดี อาจจะกลับกลายเป็นอ้วนน้ำหนักเกินขึ้นมาก็เป็นไปได้หรือว่าจากคนที่เคยอ้วนนะคะ ก็กลับกลายเป็นหุ่นดีสมส่วนขึ้นมา และบางท่านค่ะ อาจเจ็บป่วยด้วยโรคแปลกๆนะคะ หรือว่าเจ็บป่วยกระเสาะกระแสไปเรื่อย โดยที่รักษาอย่างไรก็ไม่หายขาดสักที เพราะหมอเองก็หาสาเหตุในการป่วยไม่เจอ รวมไปจนถึงให้ระวังในเรื่องของการเจ็บป่วยแบบล้มหมอนนอนเสื่อ หรือว่าการผ่าตัดนะคะ อีกทั้งดาวมฤตยูนั้นก็ยังหมายถึงการเกิดเหตุแบบปุบปับฉับพลันอีกด้วย ดังนั้นค่ะ ชาวราศีพฤษภจึงไม่ควรประมาทในเรื่องของการดูแลสุขภาพนะคะ เพราะว่าในยุคปัจจุบันการเจ็บป่วยแบบปุบปับฉับพลัน เช่น หัวใจวาย หรือว่าเส้นโลหิตในร่างกายมีสภาวะแตก ตีบ หรือว่าตันนะคะ ก็ทำให้เกิดการเจ็บป่วยแบบกระทันหันขึ้นมาได้ ซึ่งในปัจจุบันค่ะ เราก็มักจะเห็นอาการที่เจ็บป่วยกระทันหันนี้บ่อยครั้งขึ้นนะคะ อีกทั้งท่านยังควรระวังในเรื่องของอุบัติเหตุอุบัติภัยไว้บ้าง ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นกับท่านได้ ยกตัวอย่างเช่น อุบัติเหตุจากการเดินทาง หรือว่าอุบัติเหตุจากการใช้ยวดยานพาหนะค่ะ สำหรับท่านที่ทำงานในที่สูง หรือว่าทำงานเกี่ยวข้องกับเครื่องจักรอุตสาหกรรมนะคะ หรือว่าทำงานเกี่ยวข้องกับความร้อน หรือว่าของแหลมคม หรืองานที่มีความเสี่ยงอื่นๆนะคะ ท่านควรจะมีสติระมัดระวังตัวอยู่เสมอค่ะ ในด้านดีนะคะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของสุขภาพพลานามัยของท่าน อันเนื่องมาจากการเจ็บป่วยของตัวท่านเอง หรือว่าจากคนใกล้ชิดของท่านนะคะ ก็ทำให้ท่านที่ไม่เคยสนใจในเรื่องของสุขภาพ ก็กลับกลายมาเป็นดูแลสุขภาพ และบางท่านเนี่ยจากที่ไม่แข็งแรงนะคะ หรือว่าจากคนที่เคยอ้วนมีไขมันส่วนเกินไปทั้งร่าง ก็อาจจะกลับกลายมาเป็นคนที่ใส่ใจสุขภาพ แล้วก็ฟิตหุ่นจนมีมัดกล้าม หรือว่ามีหุ่นลีนๆให้เพื่อนๆของท่านแอบอิจฉาก็เป็นไปได้ค่ะ การทำนายดวงนี้นะคะ ถือเป็นการทำนายดวงโดยภาพรวมค่ะ อาจจะไม่เป๊ะแบบ 100% นะคะ เนื่องจากพื้นดวงกำเนิดของแต่ละบุคคล ก็อาจจะมีดาวตั้งรับกับดาวมฤตยูที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ซึ่งก็จะมีความหมายแล้วก็รายละเอียดต่างๆที่แตกต่างกันออกไปนั่นเองค่ะ และหากท่านต้องการทราบโดยละเอียดว่า ดาวมฤตยูนั้นเดินโคจรมาให้คุณหรือว่ามาให้โทษกับดวงชะตามากน้อยเพียงใดนะคะ ท่านอาจจะต้องตรวจเช็คดวงชะตาเพิ่มเติมจากโหรส่วนตัวของท่านค่ะ หรือว่าจะติดต่อตรวจดวงชะตาเพิ่มเติมกับอาจารย์กบก็ได้เช่นกันนะคะ ท้ายนี้อาจารย์กบขออวยพรให้ชาวราศีพฤษภโชคดีมีความสุขค่ะ ขอให้ท่านมีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง ทำงานก็ขอให้เหนื่อยน้อยๆได้เงินมากๆ มีโชคมีลาภทางการเงินกันอย่างง่ายๆทุกท่านเลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ อาจารย์กบฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์กบในการผลิตคลิปดีๆเพื่อนำมาแบ่งปันกันอีกนะคะ สำหรับท่านที่ต้องการตรวจเช็คดวงชะตาเพิ่มเติมกับอาจารย์กบ ท่านสามารถติดต่อได้ที่ Line ID 0890034555 ค่ะ จะมีแอดมินดูแลคิวแล้วก็แจ้งค่าใช้จ่ายให้นะคะ และสำหรับคลิปนี้ที่ฟังกันมาจนจบคลิปเลย อาจารย์กบก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยละค่ะ สวัสดีค่ะ